ทุกคนเห็นไหมดูมาแล้ว เห็นไหมมาแล้ว ไม่ยอมไม่ยอมบินนะ เนี่ยจะมาหาลูกป้อนของเราไม่ใช่อะไรหรอกเห็นไหมถ้าหัวฟูนี้จิกแน่นอนไม่รู้เขาจะจิกไหมนะทุกคนเห็นไหม แต่ถ้าเราเอามือไปกันแบบนี้เขาไม่พอใจเขาจะจิกเราได้นะครับเห็นไหมทุกคนดู ไม่แน่ใจว่าจะจิกหรือจะมาเลยเฮ้ยนิวเยียไม่ได้ไปไปเลยไปทุกคนดูสวัสดีในช่วงของตอนค่ำนะทุกคนเราก็จะมาปล่อยผีนะซึ่งปล่อยผีของเราจะเป็นเจ้าพวกสัตว์เลี้ยงของเราหรือนกแก้วของเรานั่นเองก่อนที่เราจะปล่อยพี่มีไม้ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นสมาชิกใหม่นะพี่รับเขามาให้เขาเป็นเพื่อนกับเจ้าสกายของเรานี่เจ้าสกายของเรายังอยู่ตรงนี้นะครับเรายังไม่ได้ให้เขาอยู่ด้วยกันเพราะว่าเผื่อเขาจะจิกกัดกันได้เดี๋ยวก่อนที่เราจะมาดูเดี๋ยวพี่ไปเอาเบิร์ดเดย์นู่นเบิร์ดเดย์พี่ปล่อยไว้ตรงนู้นนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดู คือในช่วงของตอนค่ำหรือตอนเย็นนี้เป็นช่วงที่นกแก้วร้องนะครับทุกคนร้องหาเพื่อนหรืออยากเล่นกับเพื่อนนะทุกคนจะเหมือนพวกนกกระจิบทั่วไปเวลาเขาร้องนั่นเองแต่ว่าวันนี้เราจะมาดูอ่าลูกป้อนนกแก้วฟอร์พัดนะครับพี่เพิ่งไปรับมาว่าเขาน่ารักมากๆเลยทุกคนดูเดี๋ยวพี่ให้ดูนะครับเนี่ยเป็นประมาณนี้เลยนะนี่ทุกคนเห็นไหมนี่ อันนี้ยังพี่น่าจะตั้งชื่อว่าเจ้าบูนะอีกหนึ่งก็เป็นสกายอันนี้ก็จะเป็นเจ้าบูเจ้าบูนี้เป็นฟอร์พัดอ่าสีบูนะครับบูแต่ว่าเห็นไหมเขามีหัวขาวๆนิดหน่อยนะครับอยู่ตรงหัวเห็นไหมพี่ยังไม่ได้ให้อยู่ใกล้กับเบิร์ดเดย์นะครับเนี่ย ไซส์นี้เขาบินได้แล้วนะทุกคนพี่ยังไม่ได้ฝึกอะไรเขาเลยเพราะว่าเราซื้อมาให้เป็นเพื่อนแต่ว่าไม่รู้ว่าจะบินอิสระได้เหมือนเจ้าอาสกายของเราหรือเปล่าแต่ทางนี้เราก็ต้องฝึกเขานะครับเวลาเรามีลูกป้อนมาไม่ว่าจะเป็นตัวขนคุมแล้วหรือตั้งแต่ตัวเล็กนี้เราก็ต้องฝึกเขาให้มากๆเพราะว่า ถ้าใครเอามาเลี้ยงแบบไซส์นี้เราก็ต้องเริ่มฝึกเลยนะถ้าไม่ฝึกนี้เขาไม่เชื่อฟังเวลาปล่อยออกข้างนอกนี้อาจจะเกิดการสูญเสียหรือหลุดหายได้พวกนี้ถ้าหลุดหายก็คือรอวันเสียชีวิตได้ถ้าไม่บินลงคนเตลิดไปเรื่อยๆนี้ถ้าไม่บินลงคนก็คือเสียชีวิตได้นั่นเองทุกคนโอเคเดี๋ยวพี่เอาใส่ไว้ในตะกร้าก่อนนะเป็นประมาณนี้เลยสมาชิกใหม่ของเราเดี๋ยวเราค่อยมาอัดคลิปรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้พี่ได้มาจากอ่าสนามหลวงสองนะพี่ไปสนามหลวงสองมาแต่ว่าพี่ไม่ได้อัดคลิปตอนไปซื้อให้ทุกคนดูนะครับทุกคนดูเห็นไหมเจ้าแดงเอ้าเจ้าแดงไปไหนแล้วทุกคนดูเห็นไหมนุ่น เจ้าแดงพี่ปล่อยกระรอกก่อนนะครับเวลาพี่ปล่อยกระรอกพี่จะไม่เอาอ่า นิวเยียออกมานะถ้านิวเยียออกมากับกระรอกอยู่อะเวลาเขากัดกันอ่ะพี่กลัวเขากัดกันแล้วก็บาดเจ็บได้เห็นไหมทุกคนดูเวลากัดกันกับซันคอนัวของพี่นี้คือบาดเจ็บได้เลยนะเห็นไหม แต่ทั้งนี้ก็เขาก็ไม่ได้กัดกันอะไรมากมายถ้าไม่แย่งอาหารกันเขาก็ไม่กัดกันนะครับดูพี่เจ้านิวเยียออกมานิวเยียไม่ยอมออกมาใช่ไหมเนี่ย มาเร็วนี่เยอะเร็วอันนี้เป็น New Year นะครับเป็น forpus ที่เรารับมาให้เป็นเพื่อนกับ Birthday ของเราซึ่งเขาน่ารักมากๆปล่อยบินอิสระได้ดีเช่นกันตัวนี้พี่ก็ฝึกตั้งแต่เขาอายุขนคุมตั้งแต่บินได้ก็น่าจะประมาณเดือนกว่าเข้าสองเดือนครึ่งก็กินเองได้เราก็ต้องฝึกเขาตลอดฝึกเขาทุกวันเขาก็น่ารักเป็นประมาณนี้เลยถามว่าเขาจิกกัดไหมจริงๆอ่ะนกแก้วกรีนชีคเขาจิกกัดหรือแทะเป็นเรื่องธรรมดานะครับเห็นไหมทุกคนเขาก็จะจิกกัดแล้วก็จะแทะแบบนี้จริงๆเขาไม่ได้แบบจะกัดอะไรเรามากมายเขาแค่จะแทะหัวเล็บเห็นไหมทุกคนเขาจะแทะไปเรื่อยนี่คือนิสัยของนกแก้วกรีนชีคนะครับก็น่ารักมากๆแต่ว่าทางนี้ใครอยากได้แบบอ้อนๆนี้จริงๆพวกนี้ก็อ้อนนะทุกคนเห็นไหมเขาไม่ได้กัดหรอกเขาใช้ปากแทนมือนะครับเห็นไหม พี่ก็จะปล่อยไว้นะเบิร์ดเดย์พี่ยังอยู่กับกระรอกอยู่นะครับทุกคนเห็นไหมดูพี่เราต้องเอาออกมานะครับเผื่อไปรบกวนลูกป้อนของเราเนอะจริงๆอ่ะนกแก้วเขาจะชอบถั่วลิสงมากๆแต่ว่าถ้าในเรื่องของถั่วพี่อยากให้ไปซื้อกับคนที่ปลูกเอามาเลยนะอย่าเพิ่งซื้อแบบที่เป็นล้างเผื่อเขาใส่น้ำยาล้างอะไรแล้วแต่นะครับแต่ทางนี้ก็แล้วแต่ร้านหรือแล้วแต่คนเอ้าทุกคนดูหลุดแล้วเดี๋ยวพี่ให้เบิร์ดเดย์ก่อนเบิร์ดเดย์พี่ชอบถั่วมากๆเลยนะทุกคนเห็นไหม ดู แต่จริงๆเขากินได้นะครับเวลาเขาแทะนี้คือเขาจะแทะแบบเห็นไหมทุกคน ถ้าเขาไม่ได้แทะที่จะจับได้หรือมีการทรงตัวที่ดีเขาจะไม่เอาเท้าอันนึงขึ้นมาจับแต่ว่าอันนี้หลุดมือขึ้นแล้วนะทุกคนดูนิวเยียร์เดี๋ยวก็อือใส่หัวจริงๆอ่ะ ถ้านกที่โตแล้วปีกว่านี้พี่รับประกันว่าเขาจะไม่ขี้ใส่ในส่วนของไหล่หรือหลังเรานะครับแต่ว่าถ้าเขาเพิ่งออกจากกรงมาเขามาเกาะเราเลยอันนั้นอือแน่นอนเราก็ต้องให้เขายืนคอนนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูคอนของเราเลยนะทุกคนเนี่ยคอนของพี่ที่ปล่อยไว้จะเป็นประมาณนี้สำหรับใครที่อยากบินอิสระนะเป็นคอนแบบนี้ แต่ว่าในส่วนของอาหารที่ตั้งไว้บนคอนนี้เราจะไม่ใส่ตลอดเวลานะเราจะใส่แค่เช้าแล้วก็ตอนเย็นนะตอนเที่ยงเขาอยู่ในบ้านนะครับเห็นไหม เบิร์ดเดย์เขาจะแทะกินแบบนี้พอแทะแล้วเขาก็จะแย่งกันกับเห็นไหมเขากลัวโดนแย่งเขาก็จะมากินอยู่ตรงนี้แต่ว่ามือพี่มันสั่นเดี๋ยวเขาทรงตัวไม่อยู่นะครับพี่จะให้ดูเห็นไหม เห็นไหมทุกคนจริงๆอ่ะเห็นเลี้ยงแบบสบายๆแบบนี้อ่ะ ไม่ใช่ว่าไม่ฝึกนะฝึกนะครับเห็นแบบน่ารักแบบนี้เลี้ยงสบายอ่ะบางคนซื้อไปแล้วไม่มีการฝึกเขาก็ไม่สามารถที่จะบินอิสระนอกบ้านได้ดังนั้นเราฝึกหนึ่งก็คือในส่วนของเป็นลูกป้อนยังไงก็ได้ให้เขาเดินมากินกับเราและรู้จักชื่อสมมติพี่เรียกว่าเบิร์ดเดย์อย่างนี้เขาก็ต้องเดินมาหาเราหรือจริงๆอ่ะนกแก้วเขาไม่ได้รู้จักชื่อตัวเองแต่ว่าเขาฟังแบบเป็นจังหวะถ้าเราพูดสองจังหวะหรือในโทนของแบบที่เราพูดตลอดนะกับเขาเขาก็จะรู้ว่าเรียกเขาเขาก็จะมาหรือการผิวปากหรือส่งส่งสัญญาณให้นกรู้เขาก็จะมาอันที่สองให้บินในระดับเอวระดับเอวนี้เนี่ย ให้ยืนบนคอนและให้เขาโฉบหรือบินมาหาเราในระหว่างที่เราเรียกเขานะครับ เขาก็จะเดินมานะ เดินมาแล้วแล้วก็จะเป็นขั้นต่อไปจะเป็นการหลบหลีกหรือ move หรือขยับให้เขาแบบบินโฉบลงมาหาเรา แต่ในส่วนของการบินโฉบนี้จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายจะให้เขาอยู่แบบอยู่บนสูงๆแล้วก็ให้เขาโฉบบินลงมาหาเรานั่นเองทุกคนดู ดูกระรอกของพี่เดี๋ยวพี่วากระรอกเห็นไหมถ้าฝึกได้เขาก็จะ เชื่องแล้วก็กระรอกเราก็สามารถปล่อยอิสระได้สบายๆเลยนะทุกคนดู อันนี้เป็นของเบิร์ดเดย์นะที่เป็นถั่วพี่ให้กระรอกของพี่กินเห็นไหม อันนี้เป็นกระรอกแดงนะครับ จริงๆพี่ไม่ได้ซื้อมาเลี้ยงนะเป็นของคนอื่น แต่ว่าเราเลี้ยงไว้นะครับ ตัวนี้ถ้าอยู่ในราคาของตลาดที่ขายกันจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อย กว่าบาทเองนะ สามร้อยเจ็ดสิบ หรือ สี่ร้อย บาทนั่นเองสำหรับกระรอกแดงท้องขาวเลี้ยงได้สบายนะครับ ไม่ติดพรบนะ ดูทุกคน เวลาเขาได้บินข้างนอกนี้เราก็ต้องดูนะ ถึงนกจะเชื่องหรือแบบปล่อยบินอิสระได้ แต่ถ้าเราไม่ดูอ่ะ ถ้าเขาได้ตกใจเขาบินหนีหลุดหายได้สบายๆเลยนะทุกคนดูไปนู่นแล้วเดี๋ยวพี่ต้องเดินไปดูก่อนว่าไปทำอะไรเนี่ย เห็นไหมทุกคน เนี่ยเขาจะมาอยู่ฝั่งนี้เห็นไหมทุกคน ดู เห็นไหมเอ้าบินมาฝั่งนี้แล้ว บินอ้อมนะครับเห็นไหมนู่นมาแล้ว ก็พี่วางถ้วยน้ำไว้ฝั่งนู้นเขาจะชอบไปเกาะแล้วก็ไปเล่นนะทุกคนเห็นไหม ส่วนเบิร์ดเดย์ก็ยังอยู่ตรงนี้โอเค เดี๋ยวเราไปดูฟอร์พัดของเราอีกอ่าหนึ่งตัวที่เราเพิ่งไปรับมาที่อยู่ในที่จริงๆอ่ะพี่ไม่อยากถือไว้เวลาปล่อยนิวเยียร์เดี๋ยวเขาจะโฉบมากัดอ่าลูกป้อนของเราได้นะครับ นี่นะครับทุกคนก็คือพี่เอาอ่าลูกป้อนลงมาแล้วทุกคนเห็นไหมนู่น ลงตามพี่มาไม่รู้แท้อะไรนะครับเห็นไหม เมื่อกี้นี้จะขึ้นมาตรงนี้นะครับพี่เพิ่งไล่ไปเดินไปนู่นส่วนเบิร์ดเดย์พี่มองอยู่ด้านบนนะครับเห็นไหมโอเคเราจะมาดูลูกป้อนของเราแต่เขากลัวนะครับทุกคนเห็นขนพองอยู่นี่ไหมก็คืออืมเขาพร้อมฉกนะครับเห็นไหมอันนี้เพิ่งอยู่กับพี่ได้หนึ่งวันเองเราก็จะมาดูในส่วนของเพศนะครับเห็นไหมทุกคนมาแล้วนู่นทุกคนเห็นไหม เห็นไหม นู่นทุกคนเห็นไหมดูเลยนี่แหละทำไมพี่ถึงเวลาปล่อยกินชีคพี่ถึงไม่ค่อยอยากเอาฟอร์พัดออกมานะครับเห็นไหมขึ้นมาแล้ว ดู ไม่ได้นะครับเพราะว่าอันนี้เราเพิ่งไปเดี๋ยวพี่ปล่อยไปด้านบนก่อนไปไว้ด้านบนพี่จะให้ดูตัวนี้เป็นเพศผู้นะครับส่วนนู่นโอ้ทุกคนดู ส่วนตัวนู่นเป็นเพศเมียนะครับที่เป็นสกายอันนี้จะเป็นเจ้าบูเจ้าบูจะเป็นเพศผู้โดยเราจะมีจุดสังเกตดูหางคิ้วเห็นไหม เดี๋ยวพี่ขึ้นรูปเจ้าอ่าสกายกับบูให้ดูอันนี้จะเป็นหางหางคิ้วของตัวผู้อันนี้จะเป็น อ่าปีกของตัวผู้จะมีสีน้ำเงินค่อนข้างชัดเจนแล้วก็จะดูตรงส่วนของหลังยาวลงมาจนถึงตูดตนอ่าเป็น กกของขนหางของเขาจะเป็นสีน้ำเงินสีน้ำเงินเข้มออกสีม่วงนี้จะเป็นตัวผู้เลยนะครับตัวนี้ก็น่ารักมากๆพี่ได้มาในราคาหกร้อยบาทนะครับตัวผู้อันนี้ก็ประมาณสัก สามสี่ วันน่าจะบินได้แล้วนะทุกคนเอาทุกคนดูนิวเยียร์ไปไปเลยไป ดูทุกคนไม่ยอมไปนี่แหละถามว่าทำไมถึงไม่อยากอันนี้ทุกคนเห็นไหมดู เวลาเขาจะแกล้งน้องใช่ไหมจะแกล้งหรือจะเล่นเล่นไหม ดูทุกคนโอเคเดี๋ยวอาจจะเกิดการอุบัติเหตุเราไม่ให้มายุ่งกับลูกป้อนเรานะเห็นไหมขี้เล่นกรีนชีคเป็นแบบนี้แหละทุกคนดื้อมากๆสำหรับฟอร์พัดเป็นประมาณนี้เราเลี้ยงแบบนี้เราต้องสังเกตในเรื่องของอึของเขานะครับอึเขาต้องเป็นก้อนเห็นไหมเป็นก้อนแล้วก็ไม่เป็นน้ำแบบที่มียูริกเยอะๆสีขาวนะครับเอาลงมาอีกแล้วทุกคนดู ดื้อมากๆพี่น่าจะไม่ได้รีวิวเลยแหละเดี๋ยวเราไปรีวิวอีกคลิปไหมเนี่ยทุกคนดูส่วนเบิร์ดเดย์ไม่รู้แทะกินอะไรอยู่ด้านบนน่าจะเป็นเมล็ดฟักทองนะครับเห็นไหมเออพี่ลืมบอกว่าในส่วนของอาหารนี่ในส่วนของอาหารจริงๆอ่ะ โอ้ทุกคนดูบินไปแล้วไม่ได้นะ ก็โดนแมวกัดเอานะเนี่ยออกมานี่โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูพี่เพิ่งเก็บกระรอกเข้านะครับเพราะว่าเผื่อเขากระโจนมาแล้วก็โดนลูกป้อนของเรานะครับเดี๋ยวเราค่อยเอาเขาออกมานะทุกคนดูนั่นจะเป็นเจ้าสกายของเรายังไม่ได้ปล่อยนะครับเนี่ยเห็นไหมอันนี้จะเป็นผู้กับเพศเมียนะครับเห็นไหมสีเหมือนกันเลยนะสีบลูแต่อันนี้อาจจะมีสีขาวตรงหัวนิดหน่อยนะครับเนี่ยเอาทุกคนดูนี่ไงลงมาอีกแล้ว เนี่ยบอกเลยว่ากินชีคใครว่าไม่ดื้อพี่ขอเถียงสุดใจเลยกินชีคอ่ะดื้อมากดื้อสุดๆยุ่งไม่เข้าเรื่องเห็นไหมทุกคนดูไม่ได้นะต้องเอาออกนะครับเดี๋ยวเขาเกิดการกัดกันบาดเจ็บได้เนี่ยไปอยู่เลยไปเห็นไหมทุกคนไม่ยอมเห็นไหม เนี่ยดื้อมากๆเลย พวกนี้ฝึกมาแล้วนะถึงปล่อยถ้าใครอยากปล่อยก็ต้องไป ใส่สายจูงนะครับโดยห่วงขาพี่ก็มีขายนะครับเนี่ยใครสนใจห่วงขาโอเคขอจับหน่อยเนี่ยใครสนใจห่วงขาพร้อมสลักเป็นห่วงปิดแบบนี้ก็สอบถามพี่มาได้ก็สลักฟรีนะครับห่วงละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับสำหรับใครสนใจเอาทุกคนดูลูกป้อนพี่บินไปนู่นแล้วเดี๋ยวพี่ต้องเก็บอ่า เข้าอ่าตะกร้าก่อนนะครับเก็บเข้าบ้านของเขาส่วนพวกนี้ก็จะปล่อยในช่วงของตอนค่ำเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราก็จะปล่อยเจ้าสกายแล้วนะครับทุกคนดู จริงๆเขาก็อยากออกมารีแลกซ์ผ่อนคลายด้านนอกนะครับแต่ว่าเราก็ต้องดูเขาอย่างใกล้ชิดเพราะว่าเวลานั้นทุกคนเห็นไหมดูมาแล้ว เห็นไหมมาแล้ว ไม่อยากไม่ยอมบินนะ เนี่ยจะมาหาลูกป้อนของเราไม่ใช่อะไรหรอกเห็นไหมถ้าหัวฟูนี้จิกแน่นอนไม่รู้เขาจะจิกไหมนะทุกคนเห็นไหม แต่ถ้าเราเอามือไปกันแบบนี้เขาไม่พอใจเขาจะจิกเราได้นะครับเห็นไหมทุกคนดู ไม่แน่ใจว่าจะจิกหรือจะมาเลยเฮ้ยนิวเยียไม่ได้ไปไปเลยไปทุกคนดูไม่ยอมบินนะตอนโยนเมื่อกี้นี้ไม่ยอมบินนะครับนู่นไปนู่นเบิร์ดเดย์จะกำลังกินเมล็ดธัญพืชส่วนนิวเยียอยู่ตรงนี้อันนี้จะเป็น ลูกป้อนของเราเอง อ่าในส่วนของตัวโตขนาดนี้พี่ป้อนสองมิลลิลิตรนะครับอาจจะดูน้อยเอาทุกคนดูนี่มาแล้ว ไม่ต้องห่วงเลยเนี่ย อาจจะดูน้อยแต่เขาก็กินโอเคแล้วก็ย่อยดีมากๆเลยสองมิลลิลิตรเดี๋ยวพี่ต้องปิดไว้ก่อนนะครับให้เขาอยู่ในตะกร้าเขาไปก่อนเพราะว่านิวเยียของพี่อ่ะเห็นไหมอยากจะมาหาเพื่อนตลอดจริงๆอ่ะจะมากัดนะครับสงสัยว่าเขาเป็นนกอะไรนะเห็นไหม เนี่ยเป็นประมาณนี้เลยโอเคสำหรับวันนี้พี่ก็มาอัปเดตเจ้า ฟอร์พัส ตัวใหม่ของเราเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาลงรายละเอียดสำหรับการดูเพศเราจะดูแบบนี้ส่วนตัวเมียจะไม่มีนะครับสีตัวเมียก็จะเป็นสีพื้นเดียวกันหมดทั้งตัวเลยนะครับจะไม่มีปีกน้ำเงินจะไม่มี หางคิ้วสีน้ำเงินอะไรแบบนี้นะครับก็ประมาณนี้เลยโอเคเดี๋ยวพี่เก็บไว้ก่อนนิวเยียพี่ดื้อมากๆเลย ไม่ยอมอันนี้ก็ไม่อยากเข้าอยู่ในนี้นะครับเขาโตแล้วเดี๋ยวค่อยไปอยู่ในกรงกับนิวเยียให้เขาปรับสภาพตัวเองได้ก่อนส่วนนิวเยียก็เป็นประมาณนี้เราจะจับนิวเยียขึ้นเขียงเลยเห็นไหมทุกคนให้ ดูพี่จะจับเขาโยนนะครับปุ๊บ ไม่ยอมบินนะไปแล้วโอเคสำหรับวันนี้ก็มาอัปเดตให้ทุกคนดูเป็นประมาณนี้นะครับครับทุกคนก็สำหรับใครที่สนใจห่วงขาอย่างเช่น Birthday กับ New Year พี่ใส่อยู่นี้ก็สามารถทักมาถามในส่วนของเพจของพี่ได้นะครับก็ห่วงละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทสลักฟรีแล้วก็ส่งฟรีนะครับก็ทักมาเลยสลักก็จะเป็นชื่อแล้วก็พร้อมเบอร์โทรก็ได้ไม่งั้นก็เป็นตัวอักษรก็ได้พี่ก็รับทำประมาณอยากได้กี่ห่วงก็สั่งมาแต่ในเรื่องของสีที่สั่งบ่อยๆจะเป็นสี สีทองนะครับเห็นไหม Birthday ใส่สีทองอันนี้จะเป็นห่วงปิดนะครับเห็นไหมทุกคนเนี่ยเป็นประมาณนี้เลยส่วน New Year ของพี่ก็ใส่สีทองกับสีเขียวนะเนี่ยสีทองกับสีเขียวจะเป็นประมาณนี้ทุกคนเห็นไหมนี่ เห็นไหม ก็จะเป็นในห่วงปิดแต่ห่วงแบบนี้สามารถใส่สายคล้องได้โดยสายคล้องของเราจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนี่ยเห็นไหมดู New Year เป็นนู่นแล้วโอเคสำหรับวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับใครก็ ใครสนใจก็ทักแชทมาถามก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเลยเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตสบายๆชิวๆกับลูกป้อนฟอร์พัดของเรานะครับ
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่